นี้ นี่นะครับ ระบบน้ำเรา เดี๋ยวพามาดูโซน ที่สามนะครับ เราเปิดวาล์วก่อนปึ๊บ ครับไปแล้วครับโซนที่สาม ครับกอไผ่ นี่นะครับ นี่ครับ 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 ไปครับทุกต้นครับทุกต้น นี่ครับ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ โซนที่สามเรานะครับอะโวคาโดครับ นี่ครับเปิดมานะครับนี่ ความสูงเท่านี้นะครับ สามารถ นี่ส้มเขียวหวานนะครับมะนาวส้มโอครับส้มโอ นี่ครับแก้วมังกร ให้ให้มันเป็นหัวที่สามารถให้ได้ทั้งสองฝั่ง <laughs> ผมเลยมาปักตรงนี้นะครับ นะครับกอไผ่ครับ กิมซุงลืมแล้งนะครับ สามารถ กินหน่อได้ตลอดทั้งปีนะครับถ้ามีน้ำนะครับก็ทำน้ำหยดให้ ครับเป็นหัวน้ำหยด หัวน้ำหยดนี่ก็ เหมือนกันครับ กิมซุงนะครับนี่ก็ทุเรียน รอดรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับน้ำพร้าวน้ำหอมครับ นี่ครับอะโวคาโดครับอะโวคาโด บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ก็ ขนุนพันธุ์ ซื้อจากงานเจ้าพ่อนะครับ โตแล้วนะครับโตแล้วประมาณสองเมตรนะครับ ทำน้ำหยดนะครับ สร้างความชุ่มชื้นนะครับเนี่ยไหลทุกจุดครับ สปริงเกอร์ของเรานะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ มะพร้าวก็ได้อานิสงส์ไปกับ ใช้มะพร้าวนะครับก็ไอ้ตรงกลางนะครับหมุนอยู่นี่ครับ นี่ครับระบบนะครับ ผม ปัญหาและข้อเสนอแนะนะครับก็ก่อนท้ายคลิปนะครับก็จะเป็นจุดต่อ จุดต่อ ระบบท่อ พี อี นี่ไม่อยากให้มีจุดต่อเยอะนะครับเพราะว่า เขาจะรั่วแบบนี้นะครับก็รั่วออกเล็กน้อยไม่เป็นไรแต่ก็ต้องซื้อ ที่รัดตรงนี้มาแต่ถ้า รัดแบบนี้ก็เขาไม่ค่อยอยู่นะครับ ถ้าเป็นระบบ พี อี นี่อย่ามีจุดต่อเยอะนะครับให้มีน้อยที่สุดนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้ เนี่ยมันเขาจะรั่วอย่างนี้นะครับ น้ำแรงนะครับนี่ แบบนี้โอเคครับผม ก็มารีวิวให้ดูนะครับถ้ามีท่านใดทำเกษตรเหมือนผมก็ ปรึกษาได้นะครับการซื้อของซื้อแบบไหน ซื้ออะไรอยู่ไหนนะครับ ก็ โอเคครับผมสวัสดีครับ